สวัสดีค่ะ เลิกงานแล้วนะคะ กลับถึงบ้านแล้วค่ะ บรรยากาศตอนเย็นที่ญี่ปุ่นวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงครึ่งค่ะ กลับถึงบ้านแล้วค่ะ เลิกงานเร็วค่ะวันนี้ อากาศเย็นมากเลยค่ะตอนนี้ อากาศสบายสบายแบบ ไม่ร้อนไม่หนาวเกินไปค่ะ อากาศเย็นสบายนะคะ นี่ค่ะใบค่ะ นี่ค่ะ ใบมะกรูดของบ้านฉันค่ะ แต่จะเก็บเข้าบ้านแล้วค่ะ เพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้วนะคะ ก็ต้องเก็บเข้าบ้านค่ะ เดี๋ยวไปดูสวนข้างหน้าบ้านดิ ถั่วก็ตายหมดแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ถั่วก็ไม่ไหวแล้วค่ะ อากาศมันเย็นแล้วค่ะ ใบโหระพาค่ะ เดี๋ยวจะเก็บอาทิตย์นี้นะคะ เก็บใส่ตู้เย็นแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ พริกก็ออกมาได้แค่นี้ค่ะ จะสู้ความหนาวไหวหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะเก็บตะไคร้แล้วค่ะ อาทิตย์นี้นะคะ นี่ค่ะมะเขือ มะเขือแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ นี่ค่ะ ใบโหระพาแล้วก็ใบกะเพรา นี่ค่ะใบแมงลักนะคะ เดี๋ยวจะกลับเก็บแช่เข้าตู้เย็นค่ะ เก็บห้องฟรีซนะคะ นี่ค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เข้าไปในบ้านก่อนค่ะ พักเหนื่อยก่อน ดูพริกค่ะ ผลผลิตของเราปีนี้นะคะ นี่ค่ะ ใบมะกรูดก็เดี๋ยวจะเอาเข้าบ้านแล้วค่ะ ใบมะกรูดของบ้านฉันนะคะ โอเคค่ะ เข้าบ้านกันนะคะ กลับมาพักผ่อนที่บ้านก่อนค่ะ เหนื่อยมาก เหนื่อยมากค่ะ ทำงานทั้งวันได้ 5,000 เดินไปเดินมาก็ไม่ได้เงินใช่ไหมคะ ทำงานทั้งวันได้ 5,000 แต่ใช้มากกว่านี้ค่ะ บาย กลับถึงบ้านแล้วค่ะ โอเคนะคะ ขอตัวพักผ่อนก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ Kuwahara SrisuwanKuwahara ค่ะ สะใภ้ต่างแดนค่ะ สวัสดีค่ะ